สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้จะกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะวันนี้คลิปนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของ Full Guide Mizuki กันครับซึ่ง Mizuki เนี่ยเป็นตัวละครที่จะเข้ามาเป็นตัวตู้ถาวรเนาะแต่ผมก็จะมาทำ Full Guide อยู่ดีนะครับเผื่อว่าในอนาคตจะมีคนหลุด rate ได้น้องนะครับหรือว่าใครที่สุ่มกาชาไปก็ตามซึ่งตัวของ Mizuki เนี่ยเป็นตัวละครที่พูดตามตรงคือน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามี mechanic ที่
気分が沈んでいたら、ひとまず仕事
อ่าค่อนข้างใหม่นั่นคือความสามารถในการ buff ความเสียหายการกระจายนั่นเองเอาเป็นว่า
新鮮な空気を吸いに行く。
Mizuki เนี่ยมันเล่นยังไงมันเก่งแค่ไหนปั้นยังไงจัดทีมยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll ครับคุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะอยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกินแต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อนงั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับนี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกมเล่นเกมหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ยแปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับและแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วยซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลดผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับอ่ะก่อนอื่นเรามาอธิบาย skill ของ Mizuki กันคร่าวๆกันก่อนนะครับโอ้โหเชี่ยขามันโคตรแสบตาเลย skill การโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะเราไม่จำเป็นต้องสนก็ได้ก็แค่ตีเป็น damage ลมนะคุณก็สามารถทำการกระจายอะไรจาก damage อ่าการตีปกติก็ได้นะครับเหมือนกับเอาซูโครสมาตีปกติอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของนางเนี่ยจะมาจากในส่วนของ skill ธาตุนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายนั่นเองซึ่งในของ skill ธาตุเนี่ยทำอะไรได้ skill ธาตุเนี่ยครับเวลาเรากดเนาะเราจะทำการลอยอยู่บนอากาศครับเป็นเวลาห้าวินาทีมี cooldown อยู่ที่สิบห้าวินาทีแต่ว่าเวลาเรากดเนี่ยมันนับ cooldown ถอยหลังด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย cooldown จริงๆก็คืออยู่ที่สิบวินาทีนะซึ่งตอนกดเนี่ยนอกจากเราจะลอยแล้วเนี่ยครับมันยังมีในเรื่องของความสามารถในการ buff ความเสียหายการกระจายด้วยอันเนี้ย
顔が曇ってるぞ。
มันจะลอยอย่างนี้ครับเราไม่สามารถตีปกติได้นะคุณน่าจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์นะครับในระหว่างลอยเนี่ยเราจะไม่สามารถตีปกติได้นะครับผมซึ่งการ buff ความเสียหายการกระจายตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าชำนาญธาตุของตัวนางเองนะครับโดยพรสวรรค์เลเวลสิบเนี่ยความสามารถในการ buff จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีจุด max นะครับแปลว่าต่อให้คุณชำนาญธาตุ หนึ่งพันห้าร้อย คุณชำนาญธาตุ สองพัน มันก็จะเอาไปคูณ ศูนย์จุดสี่ห้า อยู่ดีนะครับก็คือโอ้โหเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มออกมาเนี่ยก็คือไม่มี limit นะครับมันแรงมากๆถ้าเกิดว่าคุณทำชำนาญธาตุได้เยอะนะครับแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของ Mizuki เนี่ยจะทำชำนาญธาตุได้เยอะเนี่ยก็จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวนะครับเพราะว่าอาวุธประจำตัวมันสามารถแจกชำนาญธาตุให้นางเนี่ยได้เยอะมากๆโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นอาวุธประจำตัวเวลเก้าสิบเนี่ยมันสามารถแจกได้ห้าร้ ร้อยสิบสาม หน่วยเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารวมกับ perk ของอาวุธอะเนาะก็คือข้างบนก็ สองร้อยหกสิบห้า ครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก เก้าสิบหก บวก สามสิบสอง ได้ ห้าร้อยสิบสาม นั่นเองนะครับสำหรับตัวของอาวุธ Mizuki ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ที่เราเล่นกันใน dungeon ทดลองเนี่ยมันอาจจะยังดูเบานะ เพราะว่าความเสียหายในการกระจายเนี่ยมันแรงจากเลเวลด้วยถูกไหมครับอ่าซึ่งเลเวล Mizuki เนี่ยมันแค่ แปดสิบ เองชำนาญธาตุก็แค่ เก้าร้อย กว่าเออรวมออฟรวม buff ข้างล่างไปอีกก็พันนิดๆนะครับ จริงๆแล้ว Mizuki สามารถทำได้แบบพันห้าพันหกพันเจ็ดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวของ Mizuki ว่าประจำตัว แต่เป็นว่าเราดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผมนะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราเล่นยังไงเนาะซึ่งอ่าเดี๋ยวอธิบายท่าไม้ตายก่อนแล้วกัน skill ธาตุเนี่ยเราพอเข้าใจแล้ว เวลาที่เรากดเนี่ยมันจะลอยอยู่เนาะแล้วก็ถ้ามีศัตรูเนี่ยมันจะทำ damage ใส่นะครับโดยที่ damage ที่ทำออกไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดการกระจายเนาะมันจะ buff ความเสียหายการกระจายเพิ่มขึ้นนะครับก็ถ้าตีว่าชำนาญธาตุ หนึ่งพัน เนี่ยก็คือการกระจายจะ damage แรงขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมณพรสวรรค์เลเวลสิบนะเออส่วนถ้าไม่ตายครับเวลากดเนี่ยมันจะมี burst ก้อนใหญ่ครับเวลากดเนี่ยมันจะทำการเรียกตัวของอ่าผมใช้คำว่าอะไรดี เป็นหมู่เมฆอันนึงขึ้นมาแล้วกันครับซึ่งไอหมู่เมฆอันนี้เนี่ยครับมันจะทำการเรียก item ออกมาตามสนามครับไอ item ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเก็บเนี่ยครับมันจะทำการฟื้นพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราพลังชีวิตต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยมันสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่เราไปเก็บเนี่ยจะเป็นการทำ damage วงกว้างใส่มอนแทนอ่ะพูดแล้วอาจจะงงเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันครับอ่าโดยปกติแล้วเราอาจจะแปะธาตุก่อนแล้วเราก็
物理療法。
บินครับมันก็จะทำการกระจายเรื่อยๆอ่าแบบนี้เลยอันนี้คือ mechanic ของ skill ธาตุคุณก็จะเห็นว่า damage กระจายมันอาจจะไม่แรงมากนะครับอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย อะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าคุณเป็นเลเวล เก้าสิบ แล้วก็พรสวรรค์เลเวลเต็มเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างแรงนะครับผมส่วน ulti ครับ
悪夢よ悪夢よ飛んでいけ。
เวลาเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะเรียก item มาแบบนี้ถ้าเราเก็บปุ๊บก็จะทำ damage ใส่มอนแต่ถ้าเกิดเราเลือดน้อย
失態だよ。
อ่าอ่าอ่าเราเลือดน้อยนะครับแล้วเราไปเก็บมันก็จะทำการ heal อย่างที่คุณเห็นนะครับผมประมาณนี้ซึ่งอันเนี้ยมันคือกรณีที่เราไม่ได้ combo อะไรเลยเนาะก็คือมีแค่แปะธาตุใส่แล้วก็เราเอ่อให้ Mizuki กระจายอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราจะมีปฏิกิริยาอื่นอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นอาทีมที่เขาให้ตัวอย่างมาเนี่ยก็คือในส่วนของทีมเทเซอร์เนาะ
元気出してよ。
ก็จะมีปฏิกิริยาแบบหลากหลายอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะติดชาร์จไฟฟ้าติดกระจายอะไรพวกนี้
静かい。やっちゃん、てっちゃん。
อืมคือพูดกันตามตรงเนี่ยโดยรวม Mizuki เนี่ยดีที่สุดในตู้ถาวรแล้วก็ว่าได้นะครับในแง่ของความสามารถโดยรวมเลยเนื่องจากอย่างที่คุณเห็นครับว่าเมื่อกี้เวลานาง heal เนี่ย heal เด้งแม่งโอ้โหห้าพันกว่านะครับโคตรแรง heal แรงมากนะครับผมส่วน damage เนี่ยอ่านางเก่งกับมอนหมู่นะครับนางเก่งกับมอนหมู่มากๆแต่มอนเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นถ้าเทียบมอนเดียวเนี่ยในตู้ตัวละครถาวรด้วยกันเนี่ยไทดาริจะเหนือกว่าครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมอนหมู่ขึ้นมาเนี่ยตัวของ Mizuki จะเก่งที่สุดแล้วนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่า Mizuki เนี่ยอาจจะเก่งกับมอนหมู่ พอๆกับตัวของนิลูหรือเก่งกว่านิลูได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทีมดีแล้วก็ปั้นดีนะครับ เพราะว่าเอ่อไอทีมที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่มีชำนาญธาตุในพวกตัวละครทำชาร์จไฟฟ้าด้วยซ้ำเลเวลตัวละครก็ยังแค่ แปดสิบ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบดีอะไรขนาดนั้นด้วย คือมันเป็นเอาง่ายๆไอตัวละครที่เขาให้มาเนี่ยมันแค่ยกตัวอย่างทีมสายฟรีเผื่อว่าใครแบบไม่รู้จะเล่นทีมอะไรดีนะครับ แล้วก็จริงๆเราไม่ควรใส่ลมสองตัวนะครับ เพราะว่ามันอ่าจะว่ายังไงดีอ่ะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ คือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเราใส่ตัวน้ำเพิ่มไปอีกตัว หรือว่าเราใส่ตัวไฟฟ้าเพิ่มมาอีกตัว หรือเราใส่ตัวไฟเข้าไปเลยเนี่ยทำ damage แบบมี overload มีระเหย มีชาร์จไฟฟ้าอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยเอออันนี้อาจจะดีกว่านะครับ แต่ว่าเอออันนี้มันใส่ลมมาสองตัว ว่าง่ายๆก็คือทีมที่เขาใส่มาเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนั่นแหละครับ อ่ะเราน่าจะพอเข้าใจ concept skill ของตัวนางแบบคร่าวๆกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของอาวุธของนางกันดีกว่านะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถใส่อาวุธอะไรให้นางได้บ้างนะครับ เนื่องจากนางเนี่ยเป็นตัวละครที่แรงตามชำนาญธาตุเนาะดังนั้นเนี่ยเรื่องของอาวุธเนี่ยก็ต้องเป็นชำนาญธาตุเหมือนกันนะครับ แน่นอนอาวุธที่ดีที่สุดของสำหรับนางเนี่ยก็คืออาวุธประจำตัวนะครับซึ่งให้ชำนาญธาตุเยอะที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยก็คือ ห้าร้อยสิบสาม หน่วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มี คุณสามารถใส่เป็นในส่วนของอาวุธนาฮิดะหรือว่าอาวุธของตัวซิราลีเองก็ได้เหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยดีทั้งคู่เลยแต่ผมว่าถ้าดีสุดเนี่ยอันดับที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของอาวุธซิลาลีนะครับที่เราจะได้มาทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า หน่วย แต่เราจะไม่สามารถได้รับ buff ตรงนี้ของอาความสามารถอาวุธได้นะครับเพราะว่า Mizuki เนี่ยไม่สามารถสร้างโล่ได้ แต่ว่าในส่วนของอาวุธนาฮิดะเนี่ยคือใส่ที่มันไม่ดีเท่าเนี่ยครับเพราะว่า ตัวของนาฮิดะเนี่ยมันจะแจกชำนาญธาตุเยอะมันจะได้ชำนาญธาตุเยอะขึ้นก็ต่อเมื่อที่ตัวละครในทีมเป็นธาตุเดียวกันนะครับซึ่งตัวของ Mizuki อย่างที่ผมบอกไปว่าไม่แนะนำให้ใส่ตัวลมเกินหนึ่งตัวนะครับก็คือมีแค่นางคนเดียวก็พอนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีเพิ่มอีกตัวก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่ควรเยอะไปกว่านั้นแหละก็คือไม่ควรมีลมมากกว่าสองตัวอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นธาตุต่างชนิดกันเนี่ยมันจะได้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุแทนนะครับซึ่ง Mizuki มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะตัวคูณก็เลยไม่ค่อยดีสำหรับนางนะครับแต่ที่ดีก็คือชำนาญธาตุนั่นเองแต่อย่างน้อยอาวุธนี้เนี่ยยังมีความสามารถในการแจก สี่สิบ หน่วยชำนาญธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคเป็นอาวุธที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเออถ้าดีรองลงมาจากอาวุธประจำตัวจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอาวุธซิลลินะครับทีนี้อาวุธสี่ดาวล่ะสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธห้าดาวนะครับก็ผมจะแนะนำไปในส่วนของ Sacrificial นะครับก็เป็นอาวุธที่ดีเนาะคุณสามารถแบบว่าวน skill ของ Mizuki ได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันให้ชำนาญธาตุด้วยนะครับในส่วนของอาวุธชิ้นนี้เนาะส่วนสำหรับใครที่เออไม่มี Sacrificial เนี่ยผมไปใช้อาวุธอะไรดีอะไรอย่างนี้นะครับก็มันมีอาวุธที่ผมคิดว่าใส่ได้อยู่เนี่ยก็มีตัวของ Magic Guide ก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า Magic Guide เนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อที่คุณเอาไปเล่นกับแบบว่าทีมชาร์จไฟฟ้านะครับก็คือมีปฏิกิริยาที่เป็นน้ำกับไฟฟ้าอยู่ในทีมด้วยกันนะครับมันก็จะค่อนข้างมันถ้าเกิดคุณใช้ Magic Guide นะครับแต่ว่าชำนาญธาตุมันไม่ได้เยอะเท่ากับพวก Sacrificial อะไรอย่างนี้นะเออก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอาวุธที่หาง่ายสุดแล้วไม่ต้อง craft ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจะ craft ก็ craft ได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือในส่วนของแมปเปอร์แมนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับผมไม่มีแมปเปอร์แมนเพราะว่าไม่ได้ craft มาเนาะอันนั้นก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกัน
กำลังมองหาคีย์บอร์ดดีๆกันอยู่หรือเปล่า นี่เลย r o y c o s M แปดสิบเจ็ด คีย์บอร์ดสุดหล่อเท่ที่มีจอแสดงผลได้ด้วย มีให้เชื่อมต่อหลายแบบ ไม่ว่าจะแบบมีสายแบบ wireless หรือว่าแบบบลูทูธรองรับทั้ง Windows Mac Android แล้วก็ iOS แถมแบตเตอรี่ของคีย์บอร์ดเนี่ยยังอยู่ได้นานมากๆ ถึง เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใน description ไปอุดหนุนกันเยอะๆครับเออ
ส่วน Artifact ครับเราใส่อะไรดีนะครับก็ต้องบอกไว้เลยว่านางเนี่ยเป็นตัวละครที่ควรใส่เซตลมมากที่สุดนะครับผมนะเพราะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยก็คือนางเป็นตัวละครทำกระจายเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละคร damage ทำกระจายคุณจะใส่ชำนาญธาตุยำสองช่องเนี่ยมันก็เล่นได้แหละแต่การใส่สี่ลมเนี่ยมันก็เพิ่มความเสียหายการกระจายเหมือนกันนะครับผมนะอย่างที่คุณเห็นครับสองชิ้นเพิ่มโบนัสลมสี่ชิ้นเพิ่มความเสียหายการกระจาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังสามารถลดต้านทานธาตุที่คุณกระจายได้ด้วยไงอ่ามันก็จะมีประโยชน์กับทีมนะครับทำให้ sub ดี พี เอส ในทีมของคุณเนี่ยมันแรงนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ damage การกระจายของคุณเนี่ยมันแรงเหมือนกันแม้ว่าชำนาญธาตุเนี่ยจะไม่ได้เยอะเท่ากับการที่คุณเนี่ยไปใส่เป็นยำชำนาญธาตุแบบใส่สอง Wanderer กับสอง Gilded Dream อะไรเงี้ยอ่ามันชำนาญธาตุไม่เยอะเท่าแต่มันแรงกว่านะครับผมดังนั้นก็ควรใส่สีลมอ่าผมใช้คำนี้แล้วกันควรใส่สีลมนะครับแต่ถ้าใครลำบากในการหามากๆสำหรับผู้เล่นต้นเกมอะไรอย่างนี้นะครับคุณสามารถไปใส่สี Instruct ได้นะครับอันนี้เป็นในส่วนของ Artifact ที่โกงเหมือนกันในช่วงต้นเกมนั่นเองต่อมาจะเป็นในส่วนของการจัดทีมนะครับทีมที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะขึ้นเอาไว้นะครับผมนะทั้งหมดหกทีมที่ผมคิดเอาไว้ให้สำหรับใครที่คิดทีมไม่ออกนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนางค่อนข้างเป็นตัวละครที่ทีมหลากหลายครับขอแค่ตัวละครที่เอามาเล่นกับนางเนี่ยเป็นตัวละครที่ทำ damage นอกสนามได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเพื่อนในการ activate ครับพึ่งเพื่อนในการ activate ก็นึกถึงตัวของเย่หลานอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าซิงชิลที่จำเป็นต้องตีปกติเพื่อให้มันทำ damage ได้นะครับแต่ว่าไอตัวละครที่มันไม่พึ่งเพื่อนเนี่ยก็จะอารมณ์แบบเหมือนฟิชนะครับคุณปล่อยออสปุ๊บออสก็ทำ damage เรื่อยๆคุณไม่ต้องมานั่งตีปกติไม่ต้องทำอะไรเลยออสมันตีปกติไปเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าเซียงหลิงเนาะที่มันปั่นเองเรื่อยๆนะครับไม่ต้องมานั่งมีใครตีปกติ อ่าดังนั้นเนี่ยทีมที่ผมจะแนะนำให้พวกคุณเนี่ยก็จะไม่มีตัวละครเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่แบบว่าเออใช้คำว่าอะไรนะตัวละครที่ทำ damage นอกสนามเองโดยที่ไม่ต้องมีใครไป activate มันนะครับผมนะซึ่งทีมที่ดีที่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้เขียนตัวของ ดี พี เอส ในการสร้างออกมาเนาะ ซึ่งถ้าเป็นมอนเดี่ยวนะครับผมจะแนะนำในส่วนของทีม Hyper Bloom มากที่สุดนะครับแม้ว่าคุณจะไม่สามารถกระจายไม้ได้ แต่คุณสามารถกระจายน้ำกับไฟฟ้าในทีมนี้ได้นะครับแล้วก็ทำ Hyper Bloom ได้ ซึ่ง Hyper Bloom เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่เก่งกับมอนเดี่ยวเนาะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะสามารถเก่งทั้งมอนเดี่ยวและมอนหมู่ได้ ถ้าเกิดคุณเล่นทีม Hyper Bloom นั่นเองก็จะเป็นทีมที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอแต่มอนหมู่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถเลือกใช้ทีมอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบนซ้ายสุดอย่างทีมโปเกมอนนะครับก็คือมีแต่ตัว summon ของมันลุมตีมอนอะไรอย่างนี้ หรือจะเป็นทีมเมลนะครับที่ใส่ซิลลิกับมาวิกะคือทีมนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ใส่ตัวของ Mizuki มายังได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นซิโลเนนเนี่ยก็คือทีม perfect เลยเหมือนกันนะครับผมเออ <laughs> แต่ว่าเออมันก็สามารถเล่นได้นะครับก็เลยเอาขึ้นมาให้ดูส่วนทีมระเหยเนี่ยจริงๆเราสามารถเปลี่ยนตัวของอ่าซิโลเนนเป็นตัวอื่นได้นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีนะอย่างเช่นสมมติคุณไม่มีทั้งมาวิกะและซิโลเนนไปเลยคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของอ่าเบเนตเซียงหลิงก็ได้นะครับก็จะกลายเป็นเบเนตเซียงหลิงฟูรินะอะไรอย่างนี้เนาะแต่ฟูรินะเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะอันนี้บอกไว้เลยนะครับถ้าเกิดจะเล่นกับ Mizuki นี่แล้วอยากจะเอ่อทำปฏิกิริยาธาตุน้ำเนี่ยคือฟูรินะมันทำง่ายสุดนะครับเมื่อเทียบกับตัวของอ่าตัวละครธาตุน้ำตัวอื่นอย่างโมนาโคโคมิหรือว่าซิกวินนะครับฟูรินะจะทำ damage น้ำได้ง่ายที่สุดแล้วในเวลาที่เราเล่นกับ Mizuki นะส่วนสำหรับสายฟรีครับก็ผมให้อยู่ทีมหนึ่งครับคือทีมละลายนั่นเองนะครับที่มีดิโอนาเซียงหลิงแล้วก็เบนเน็ตนะครับผมคือมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะครับคือมันไม่มีตัวละครธาตุน้ำสี่ดาวที่มันแปะน้ำนอกสนามแบบเดียวกันกับฟูรินะครับเอาจริงในห้าดาวยังหายากเลยครับผมตัวละครที่แปะน้ำได้ดีแบบฟูรินะในแง่ของแปะน้ำแบบไม่ได้ให้ตัวละครอื่นมา activate อะถ้าเกิดว่าตัวละครอื่น activate เนี่ยแน่นอนซีชิวกับเย่หลานมันติดอยู่แล้วนะครับในในส่วนของทีมแนะนำแต่ว่าคือมันเล่นซีชิวกับเย่หลานกับ Mizuki ไม่ได้ไงเอออันนี้ก็น่าเสียดายนะครับก็น่าจะมีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของ Full Guide Mizuki ก็คือมีในส่วนของตัวละครตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ใส่อาวุธยังไงใส่ artifact ยังไงแล้วก็จัดทีมยังไงนะครับคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ยสามารถลงมาถามกันในคอมเมนต์กันได้นะครับผมจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดถ้าเกิดว่างมาตอบนะครับผมและหากคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดอะไรยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ในณที่นี้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไป และขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม